สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้เช็ดตัวเรียบร้อยครับ หน้าขาวใส มาโชว์หน่อยแล้ว หน้าขาวใสนั่งลง เอ้า พ่อลืมเช็ดเท้าอ่ะอ้วน เท้ามันยังดำอยู่เลย อ้วนนะนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง ให้เพื่อนดูเท้าก่อนนั่งลง <laughs> ดูเท้า โอ้ ลืมเช็ดเท้า เช็ดแต่หน้ากับตัว พ่อลืมลูก เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวไปเช็ดเท้าใหม่นะ ไม่ไหวนะ ดูเท้า <laughs> มันเป็นหมาสีดำแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ตายละตายละ <laughs> อ้วน แกไม่เคี้ยวเลยนะอ้วน แกลืมเคี้ยวหรือเปล่า เอาเคี้ยวใหม่ เคี้ยวบอกให้เคี้ยว ตายแล้วขาวแต่หน้า แต่เท้ายังดำอยู่เลย เอา เก็บเท้าไว้หน่อย อย่าโชว์เพื่อนเยอะ วันนี้เพิ่งไปซื้อกล้วยมาใหม่ครับ ดูดิ เหลืองเนียนมาก ทุกอันเลยนะ มันน่าจะเป็นกล้วยบ่มอ่ะ <laughs> โอ้ยน้ำลาย <coughs> อ้วน <coughs> น้ำลายแกฟูฟ่องเลยนะอ้วน <coughs> โอ้ตายแล้วก็สำลัก <coughs> นี่ฮะเหลืออีกลูกหนึ่ง อันนี้ฮะ ผู้โชคดีติดเกาะ <laughs> แอบเข้ามาตอนที่อ้วนหลับครับ แล้วก็ออกไม่ได้ เพราะที่ตื่นแล้ว ก็เลยติดเกาะเลย อ่ะ ลูกสุดท้ายละ อ่ะ ไป เตรียมเช็ดเท้า โอเคครับผมเนี่ยนะ ไปทะเลาะกับใครอีกละ ไม่มีใครอยู่ให้ทะเลาะแล้ว โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับขอบคุณครับ